หนึ่งหน้าครับผม
ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
มาต่อในหน้า 58 ต่อนะครับ วันนี้กระผมเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้าที่ 58 นะครับสำหรับ Action 3 ภาษาอังกฤษ ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับของเด็กนักเรียนชั้นม.3 ทั่วประเทศนะครับ ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือเล่มเก่านะครับ คือหนังสือ Access 3 มาดูคำศัพท์กันนะครับคำว่า steel นะครับ ซึ่งแปลว่าเหล็กกล้าคำว่า bricks นะครับ ซึ่งแปลว่าอิฐคำว่า wood ซึ่งแปลว่าไม้ และคำว่า glass นะครับglass ตัวนี้ครับถ้า glass นี่ glass นะครับ ซึ่งแปลว่าแก้ว ข้อหนึ่งนะครับก็บอกว่า the bridge is made of steel นะครับ เป็น passive voice เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสะพานนั้นถูกทำมาจากเหล็กกล้า สะพานเป็นเอกพจน์นะครับ verb to be ก็เลยใช้ is made เป็นช่อง 3 ของ make ข้อที่2นะครับ the dolls นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ เติม s ก็ต้อง are made of wood ตุ๊กตาเหล่านี้นะครับทำมาจากไม้ The vase is made of glass นะครับแจกันนะครับผมแจกันอันเดียวนะครับนะก็เลยใช้ is made of glassนะครับ ถูกทำมาจากแก้ว The wall is made of bricks นะครับฝาผนังนั้นถูกทำมาจากก้อนอิฐ จบนะครับตรงนี้ มาต่อตรงนี้เลยครับก็บอกว่า match words นะครับให้จับคู่คำศัพท์โดย use phrases to fill the gap in sentences 1 to 6 ก็คือให้จับคู่นะครับคำศัพท์โดยใช้วลีต่อไปนี้เพื่อนำไปเติมลงไปในช่องว่างในข้อที่1ถึง6ให้สมบูรณ์ จับคู่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปเติม เอาคำที่มีความหมายสมบูรณ์แบบนำไปเติมนะครับ จับคู่ก็จะได้เป็น heating system นะครับheating system เดี๋ยวโทษทีนะครับ ตรงนี้คุณครูเขียนไว้ผิด เดี๋ยวขอแก้ก่อนนะครับนะครับผม heating system นะครับแปลว่าระบบทำความร้อนนะครับนะ system แปลว่าระบบ heating แปลว่าทำความร้อน heating system ก็แปลว่าระบบทำความร้อน น้องตาสวัสดีนะครับ น้องตานี่ช่วยแชร์คลิปให้บ่อยเลยนะครับ ขอบใจมากๆเลยนะครับผม มาต่อครับผมข้อที่2คำว่า created นะครับ ให้ตามมาด้วยคำว่า electricity create create ตัวทีครับไม่มี created create เฉยๆนะครับ create electricity แปลมาจากอะไรอ๋อแปลมาจากหน้านะครับนะก็คือสร้างพลังงานไฟฟ้าครับ create แปลว่าสร้างนะครับ electricity แปลว่าพลังงานไฟฟ้าหรือไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้า ข้อที่3ครับผม recycle นะครับ ตามมาด้วย products นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปใช้ซ้ำหรือสามารถนำไป recycle ไปผ่าน ขบวนการแล้วค่อยนำมาใช้ซ้ำนะครับ ต้องแปลอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาของเก่ามาใช้ได้เลยคำว่า recycle คือผมพยายามที่จะแปลไม่พูดภาษาอังกฤษทับศัพท์นะครับ ความจริงแล้ว ภาษาอังกฤษคำว่า recycle เนี่ยทุกคนเข้าใจนะครับ โดยที่ไม่ต้องแปลเป็นไทย แต่กับผมแปลเป็นไทยให้ฟังนิดหนึ่งว่า recycle แปลว่าผ่านกระบวนการต่างๆ แล้วก็นำมาใช้ซ้ำนะครับ ต่อไปก็คือ green green แปลว่าสีเขียวนะครับผมคู่กับ home นะครับ ไม่ได้แปลว่าบ้านสีเขียวนะครับ แต่แปลว่าบ้านที่ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ บ้านที่ไม่สร้างมลภาวะเป็นพิษอะไรใด ๆ เลย เขาเรียกว่า green house green home นะครับ ต่อไปก็ว่า local นะครับ local แปลว่าท้องถิ่น แปลว่าชนบทนะครับ ใช้คู่กับคำว่า dump นะครับ dump dump รู้สึกตรงนี้กับผมเขียนผิดนิดหนึ่งถูกต้องนะครับ dump ตัวนี้แปลว่าที่ที่ทิ้งขยะหรือการทิ้งขยะ การทิ้งขยะในแถบท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ pay นะครับ pay แปลว่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้า pay คู่กับบิลนะครับ ก็คือจ่ายค่าบิลต่างๆบิลก็คือใบเสร็จก็คือใบบิลเรียกเก็บต่างๆนะครับนะไปจ่ายชำระค่าอุปโภคบริโภคเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ จะได้เข้าใจได้ง่าย ทีนี้เราเอาคำศัพท์เหล่านี้นะครับ มาเติมลงในข้อ 1 ถึงข้อ 6 โดยต้องแปลก่อนนะครับนะว่าคำไหนมีความหมายว่าอย่างไร Heat from the sun นะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นั้น can be used เห็นไหมครับ เป็น passive voice อีกแล้วนะครับ can เป็น modal verb นะครับผมมันแทรกเข้ามาก็ต้องไว้เหมือนเดิม ก็ยังตามมาด้วย verb to be และ verb to be ที่ตามหลัง can ก็มีตัวเดียวนะครับ ก็คือคำว่า be can is can am can are can was can were เขาไม่ใช้นะครับนะในหลักภาษาอังกฤษให้ใช้ can be หรือไม่ก็ใช้ will be ใช้ should be ใช้ could be เป็นต้นนะครับ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นั้นสามารถถูกใช้มาสร้างนะครับ create the electricity มาสร้างเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้า without pollution โดยที่ไม่มีมลภาวะเป็นพิษนะครับ แปลว่าอย่างนั้น นะท่านผู้ชมที่ชมทาง Facebook นะครับ ฟังสำนวนภาษาอังกฤษนะครับนะก็จะได้ความรู้ถึงแม้จะมองไม่เห็นตัวหนังสือนะครับนะ ข้อที่สองครับผม The company replaced its old gas heating system with an electrical one. The company แปลว่าบริษัทนะครับผม replace แปลว่าแทนที่ it แปลว่าของมันก็คือของบริษัทเองนะครับ ด้วย old gas heating system ก็คือระบบการกระทำความร้อนด้วยแก๊สสมัยรุ่นเก่านะครับ แปลว่าอย่างนั้น ทดแทนด้วยอะไรครับด้วย an electrical one ก็คือด้วย เครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า หรือเครื่องที่ผลิต ด้วยกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ไม่ต้องใช้แบบใช้แก๊สเหมือนสมัยก่อน ข้อที่สามครับผม We should all live in a green home to help decrease pollution. We should all live แปลว่าเราควรที่จะอาศัยอยู่ใน green house green home นะครับ ในบ้านสีเขียว ก็เหมือนที่กับผมอธิบายไปนะครับ ก็คือบ้านที่อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ to help decrease pollution เพื่อที่จะช่วยให้ภาวะ มลภาวะเป็นพิษนั้นลดลงนะครับ ข้อที่ 4 ครับ We should try to use recycled products instead of buying new things นะครับ We should try นะครับ เราควรที่จะพยายาม to use ในการใช้ recycle products นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการ recycle มาแล้ว instead of นะครับ แทนที่ buying new things นะครับ แทนที่จะไปซื้อสิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าสิ่งนั้นสามารถ recycle นำมาใช้ซ้ำได้ ประหยัดไปด้วยในตัว ต่อไปนะครับ People with environmental friendly houses save money because they pay bill that are reduced แปลว่าผู้คนนะครับที่แวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะครับที่เป็นกันเองและก็ โทษทีนะครับ ผู้คนที่มีระแวกบ้านนะครับนะหรือมีบ้าน ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ environmentally friendly นะครับ ก็คือบ้านที่มีผู้คนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็คือไม่ก่อ มลภาวะเป็นพิษให้กับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับแปลอีกแง่หนึ่ง save money ก็จะช่วยให้ผู้คนเหล่านั้นนะครับ ประหยัดเงินนะครับนะ because เพราะว่า they pay bill that are reduced เขาก็จะเสียค่าใช้จ่ายค่าอุปโภคบริโภคนั้นลดลงนะครับ เพราะเป็นบ้านที่ประหยัดพลังงาน You can find old tire You can find old tire at the local dump. คุณสามารถไปหายางนะครับ ยางล้อรถหรือว่ายางอะไรก็แล้วแต่นะครับนะที่เขาทิ้งเอาไว้ใน local dump ก็คือในกองขยะแถว ตามแถบท้องถิ่นนะครับ ชนบทที่เขาไปนำไปทิ้งเอาไว้ จบนะครับผมไปต่อนะครับเขาบอกว่า rewrite the sentences in passive มาอีกแล้วนะครับผม passive voice โอเคครับ เดี๋ยวคุณครูพี่นันพิมพ์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะว่า passive voice นั้นโครงสร้างคือ เอากรรมมาเป็นประธานนะครับ แล้วก็เรียกมันว่า subject นะครับ เป็นประธานไปเลย ตามมาด้วย verb to be นะครับ นะ verb to be แล้วแต่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือเป็นอดีตนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็ is am are ถ้าเป็นอดีตก็ was กับ were แล้วตามด้วยกริยาช่อง 3 ครับ เวลาแปลให้ใส่คำว่าถูกเข้าไปนะครับ ผมหน้าคำกริยานั้นๆ แล้วถ้าเกิดเขาต้องการที่จะทราบถึงผู้กระทำนะครับ ให้ใส่คำว่า by เข้าไปด้วย ผู้กระทำนะครับก็คือประธานนั่นเอง แต่เปลี่ยนจากประธานมาเป็นผู้กระทำนะครับ ไม่ได้เรียกว่าประธานอีกแล้วนะครับ เขาเรียกว่า agent นี่คือบทสรุปของการเรียนเรื่อง passive voice ครับ โอเคลองมาทำกันดูนะครับ ผมซึ่งประโยคอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Leonardo da Vinci painted the Mona Lisa มาทำเสียใหม่นะครับเป็น The Mona Lisa was painted by Leonardo da Vinci แปลว่านะครับภาพวาดโมนาลิซานั้นถูกวาดโดย Leonardo da Vinci ให้ใช้ว่า was painted เห็นไหมครับ was นะครับก็คือ verb to be ที่เป็นคู่ใช้คู่กับประธานเอกพจน์ที่เป็นอดีต เพราะภาพโมนาลิซานั้นได้ถูกวาดมานานแล้วนะครับ ต้องแต่งเป็น อดีตนะครับ ก็ต้องใช้ was แล้วก็ paint นะครับ ก็ให้ใส่ ed ลงไป แล้วเขาต้องการทราบว่าโดยใครก็ใส่ by เข้าไปด้วย ถ้ายังไม่เข้าใจดีนะครับ มาดูข้อที่2กัน อัครชัยคงแทนนะครับ สวัสดีครับลูกนะ ที่แวะเข้ามาทักทาย ครูนันนะครับ ไปต่อครับผม The Prime Minister will open the new museum นะครับ แปลว่า นายกรัฐมนตรีจะไปเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่นะครับ เราก็มาเขียนสมัยว่า พิพิธภัณฑ์แห่งใหม่จะถูกเปิดโดยนายกรัฐมนตรี ภาษาอังกฤษก็คือ the new museum นะครับ แปลว่าพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ will be open นะครับ will แปลว่าจะตามมาด้วย verb to be verb to be ที่ตามหลัง will มีได้ตัวเดียวคือคำว่า be ครับ เพราะหลัง will นั้นไม่สามารถตามด้วยกริยาช่อง 2 หรือช่อง 3 ได้ตามด้วยช่อง 1 อย่างเดียว และช่อง 1 ที่เขานิยมใช้ตามหลัง will ใช้ตามหลัง can ก็คือคำว่า be ตัวเดียวนะครับสำหรับ verb to be ไม่มี will is will am will are นะครับนะในหลักภาษาอังกฤษ แล้ว open นะครับ เติม ed เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นช่อง 3 will be open open โดยใครครับ โดย the prime minister โดยนายกรัฐมนตรี จบนะครับ ข้อต่อไปครับ The mayor has announced the winners. Mayor แปลว่านายกเทศมนตรีนะครับ เมื่อกี้นายกรัฐมนตรีแล้วนี่เล็กลงนิดหนึ่ง นายกเทศมนตรีได้ประกาศชื่อผู้ชนะ ก็มาเขียนสมัยเป็นว่าผู้ชนะถูกประกาศโดยนายกรัฐมนตรี แต่ให้นักเรียนดูอย่างนี้ด้วยนะครับนะเมื่อกี้ประโยคข้อที่ 2 นี่เป็น future simple tense นะครับ มี will อยู่ ก็เรามาเปลี่ยนเป็น will be open คราวนี้เป็น has announced นะครับ เป็น present perfect tense ดังนั้นบอกแล้วว่าเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เบื้องต้นนักเรียนต้องรู้ด้วยนะครับว่า tense แต่ละ tense นั้นมีโครงสร้างอย่างไร ไม่งั้นแล้วไม่เข้าใจภาษาอังกฤษแน่นอนครับ คุณครูอภินันท์ขอแนะนำเลยนะครับนะ ต้องรู้หลักการใช้ verb to do verb to be verb to have รู้จัก tense ในเบื้องต้นนะครับ แล้วเรียนภาษาอังกฤษถึงจะได้เข้าใจนะครับนะ ต้องไปศึกษาพื้นฐานเหล่านี้นะครับ The mayor has announced นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็น the winner have เห็นไหมครับ the winner เป็นพหูพจน์นะครับ ก็ต้องเปลี่ยน has เป็น have have นะครับ ตามด้วย verb to be ก็คือหลัง have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้น แล้ว verb to be ที่เป็นช่อง 3 มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือคำว่า been แล้วก็ยังตามไปด้วยกรรมกริยาช่อง 3 เหมือนเดิมนะครับ คือ announce เติม ed ลงไป เห็นไหมครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่าผู้ชนะนะครับ ได้ถูกประกาศโดยนายกเทศมนตรี จบนะครับ The pyramid the Egyptians นะครับ built the pyramid ชาวอียิปต์นั้นได้สร้างพีระมิด ศัพท์นี้ประโยคนี้นะครับผมเป็น past simple tense built b u i l t นะครับเป็นช่องสองดังนั้นเราก็ต้องแต่ง passive voice ให้เป็น past simple tense เหมือนเดิม ก็เลยเอาคำว่าพีระมิดซึ่งเป็นคำเป็นกรรมนะครับ มาเป็นประธานพีระมิดเติม s ก็เป็นพหูพจน์นะครับ เมื่อเป็นพหูพจน์ verb to be ที่ตามมาก็คือ were were นะครับ built ก็ จากตรงนี้เป็นช่องสองนะครับนะเขียนเหมือนกันนะครับ เป็นช่องสองรู้ได้อย่างไรว่าเป็นช่องสองเพราะว่าในประโยคนี้มีคำกริยาอยู่ตัวเดียว นะครับ เป็นช่องสองเป็น past simple tense แต่ในข้อนี้นะครับตามหลัง verb to be ตามหลัง verb to be นั้นเป็นกริยาช่อง 3 นะครับ เพราะเป็นโครงสร้างของ passive voice นี่ไหมครับการเรียนภาษาอังกฤษต้องเรียนอย่างนี้นะครับนะ และจะเข้าใจตีแตกได้ละเอียด แปลว่าพีระมิดนั้นถูกสร้างโดยใครครับ โดยชาวอียิปต์ จบเลย มาดูอีกข้อหนึ่งครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็บอกว่า the secretary has sent the emails เลขานุการนะครับ ได้ส่งอีเมลให้เจ้านายแล้ว เราก็มาเขียนเสียใหม่ว่าอีเมลนั้นถูกส่งโดยเลขานุการ ก่อนอื่นต้องมาดูว่าอีเมลนั้นเป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์อีเมลเติม s ก็เป็นพหูพจน์ แล้วเขาใช้ประโยคเป็น present perfect tense นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอา has มา has แต่ว่าอีเมลมันเป็นพหูพจน์ก็ต้องเปลี่ยนเป็น have แล้วตามด้วย verb to be ก็คือหลัง have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เหมือนกันกับข้อ 3 นี้นะครับ ดังนั้น verb to be ที่นำมาตามหลัง have ก็คือ been แล้วคำว่า sent นะครับ ช่อง 2 กับช่อง 3 เขียนเหมือนกัน ตรงนี้ sent ตัวนี้เป็นช่อง 3 ส่งโดยใครครับ โดย the secretary โดยเลขานุการ เข้าใจแล้วหรือยังครับ passive voice ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับ ขอให้ฟังคลิปนี้ของคุณครูหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วก็จะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจอีกนะครับ สามารถเขียนคอมเมนต์มาถามคุณครูได้นะครับ คุณครูยินดีที่จะสอนให้นะครับนะ ไปต่อครับผมข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ Write the sentences in the example ให้เขียนประโยคเหล่านี้ให้เหมือนกับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนั่นก็คือว่า เขาให้คำว่า the Smiths นะครับ ซึ่งแปลว่าครอบครัวสมิธ have their house นะครับ แล้วก็คำว่า decorate แล้วก็ next month นะครับ เอามาเขียนประโยคสมัยเป็น the Smiths will have their house record their house Re นะครับ redecorated โทษทีครับนะแหมคุณครูก็นึกว่า decorate เฉยๆ redecorate Redecorated next month ตรงนี้นะครับผมเป็นคล้ายๆกับ passive voice นะครับ แต่หมายถึงว่าเอาตัวอย่างประโยคนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นั่นเขาเรียกว่า have something done นะครับ have something done นะครับ ก็คือใช้ have เข้ามาก่อน แล้วก็ใช้คำนามนะครับ something ตรงนี้แทนค่าด้วยคำนามอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาให้มา done ตัวนี้ก็คือ verb ช่อง 3 ก็แล้วแต่คำกริยาในแต่ละประโยคนั้นๆนะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่1นะครับ The Smith ครอบครัวสมิธนั้น will นะครับ will have นะครับ ใส่ will เข้าไปก็ไม่เป็นไร have อะไรครับ เห็นไหมครับ something ตรงนี้ก็ได้แทนค่าด้วยคำว่า their house แล้ว done ตัวนี้เป็นกริยาช่อง 3 นะครับ ในที่นี้เขาให้คำกริยามาก็คือ redecorate redecorate ก็เติม ed เข้าไปเป็นช่อง 3 ทันที แล้วเวลานะครับเขาให้มาเราก็ใส่เข้าไปด้วยนั่นคือ next month ถ้ายังไม่เข้าใจมาดูข้อ 2 ครับ แปลว่าครอบครัวสมิธนะครับ ได้ประดับตกแต่งบ้านของเขาในเดือนหน้านะครับนะ ตรงนี้นะครับถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ ครอบครัวสมิธจะมีบ้านของเขาเพื่อไปตกแต่ง ดังนั้นให้นักเรียนอย่าแปลตามตัวหนังสือนะครับ ถ้าแปลตามตัวหนังสืออย่างนี้จะไม่ได้ความหมายนะครับ มันเป็นโครงสร้างนะครับนะก็เรียกโครงสร้างของ passive voice แบบหนึ่ง ที่ประธานตามด้วย have ก่อนนะครับนะ ดังนั้นก็เลยแปลว่าครอบครัวของสมิธนั้นประดับตกแต่งบ้านของเขาเท่านั้นจบเลยในเดือนหน้า มาดูข้อที่2ครับเขาให้คำว่าเจนและก็ have นะครับ hair นะครับ ผม cut ตัด yesterday เมื่อวานนี้ ก็นำมาแต่งเสียใหม่นะครับ เจนนะครับ เป็นประธานเหมือนเดิมเห็นไหมครับ have ตัวนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ ดังนั้นเมื่อวานนี้เราต้องเปลี่ยน have เป็น had ครับ had ตามมาด้วยอะไรครับ had ตามมาด้วยคำนามคำนามก็คือคำว่า her hair ครับ เดี๋ยวคุณครูใส่เป็นสีอื่นบ้างดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนงงนะครับ สีเขียวดีกว่านะครับนะอ่ะher cat นะครับher hair ตัวติดครับไม่ her cat her hair ครับผมแทนคำว่า something นะครับ แล้วก็คำกริยานะครับ cut เหมือนกันหมดทั้ง3ช่องนะครับ cut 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 ตัวนี้เป็นช่อง3ครับนะ yesterday ก็ใส่เข้ามา แปลตามคำศัพท์แปลว่าเจนนะครับนำผมของเธอไปถูกตัดเมื่อวานนี้ นั่นคือแปลตามคำศัพท์ แต่แปลให้ทุกคนเข้าใจก็คือเจนไปตัดผมมาเมื่อวานนี้ครับนะ มาดูอีกข้อครับถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับ we นะครับ ยก we มาเลยนะครับ have ตัวนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอนาคตและก็ไม่ได้เป็นอดีตนะครับผมไม่ได้บอกไว้นะครับเอาเขาบอก every year ทุกทีครับ every year เป็น present simple นะครับ ทุกๆปี ก็ยก have มาเหมือนเดิม have อะไรครับ have our house ก็ยก our house มาเหมือนเดิม paint นะครับเป็นคำกริยาต้องเติม ed ลงไปให้เป็นช่อง 3 นะครับ แล้วก็ every year แค่นั้นเองข้อนี้ง่ายนะครับ อย่าลืมนะตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ verb to be นะครับ ขอเน้นนะครับนักเรียนนะ ไม่มี verb to be เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะ มีคำว่า have แล้วก็คำนามนะครับ บวกคำนามนะครับ บวกคำกริยาช่อง 3 นะครับ แล้วก็คำอะไรที่เขาให้มาก็สามารถเติมเข้าไปได้หมด มาดูข้อ4อีกทีนะครับเผื่อจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับผม The girls นะครับ the girl เป็นพหูพจน์นะครับ the girl เป็นพหูพจน์ยกมา แล้วนะครับผม have ตัวนี้นะครับนะ เป็นคำกริยาแท้นะครับ เป็นกริยาแท้นะครับ ในที่นี้เขาเลยมาแต่งให้เป็น are having ไปเลยนะครับนะแปลว่ากำลังทำกำลังมีครับผมกำลังมีกำลังมี แต่ตัวนี้ความจริงแล้วไม่แปลว่ามีนะ ไม่ต้องแปลนะครับนะเพราะมันเป็นโครงสร้างของประโยคนะครับนะให้ใส่ the girls are having having อะไรครับ their nail นะครับ แทนคำว่า something แล้วก็คำว่า do นะครับ เปลี่ยนเป็นช่อง 3 ก็เปลี่ยนเป็น done แล้วก็ right now เหมือนเดิม ความจริงแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้เห็นชัด ตรงนี้ใส่เป็น the girls have ก็ได้นะครับนะ ไม่ต้อง are having ก็ได้นะครับ have เฉยๆก็ได้นะครับนะ The girls นะครับ have their nails done right now ก็ได้นะครับ ไม่ผิด ไปข้อสุดท้ายท้ายสุดครับผม I ก็ยก I มาเลยนะครับ have ก็ have เหมือนเดิมนะครับ เพราะไม่ได้เป็นอดีต My car นะครับก็เป็น my car เหมือนเดิมนะครับ service เป็นช่อง 1 เปลี่ยนให้เป็นช่อง 3 ก็เติม ed แล้วก็ once a year ลอกมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ยังง่ายกว่า passive voice ซะอีกนะครับนะ โอเคไหมครับ นักเรียนค่อยๆดูค่อยๆฟังค่อยๆศึกษานะครับ แล้วจะเข้าใจนะครับ ผมว่านี่คือหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ ซึ่ง krunan นำมาถ่ายทอดนำมาเผยแพร่นะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ตามความสามารถที่คุณ krunan พอจะมีนะครับ และวันนี้ก็จบนะครับ ผมที่เตรียมเอกสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกๆคนนะครับผม bye bye ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
Alright. Okay. Alright, alright.
Alright. Okay.